เราจะอยู่อย่างจนตรอก หรือเราจะขนขวายเพื่อหาทางออกจากทุกข์ จริงอยู่ว่าในขณะนี้เรายังมีร่างกายที่แข็งแรงหนุ่มแน่น มีกำลังวังชาดีอยู่ แต่เมื่อใดก็ตาม เมื่อร่างกายนี้มันได้พังลงไปแล้ว มันก็จะไม่ต่างจากท่อนไม้ท่อนหนึ่ง มีแต่เขาจะเอาไปเผาทิ้งเท่านั้น ท่อนฟืนเขายังเอาไปเผาทำเป็นถ่านได้ ยังเอากลับมาใช้ประโยชน์ได้ แต่ร่างกายของมนุษย์เมื่อหมดลมหายใจแล้ว จะเอามาทำประโยชน์อย่างใดอีกไม่ได้อีกเลย เพราะฉะนั้น ถ้าร่างกายนี้พอที่จะเป็นประโยชน์และมีประโยชน์ได้ ก็ตอนที่มันมีชีวิตอยู่ มีลมหายใจอยู่เท่านั้น ขอพวกคุณทั้งหลายที่มีใจหวังพ้นทุกข์ ก็ขอจงเดินตามธรรมของพระพุทธเจ้า อันมีทาน มีศีล มีภาวนาเป็นเครื่องดำเนินเถิด ตอนมีชีวิตอยู่นี่แหละ มีประโยชน์มากที่สุด พอที่จะทำประโยชน์ได้ในทางดำเนินเส้นนี้ จงพากันดำเนินไป ด้วยความไม่ประมาทเถิด